นะคะทุกคนตอนนี้ก็คือ Roblox นั้นได้กลับมาแล้วนะคะ ก็ <coughs> ตอนนี้ Roblox กลับมาแล้วก็เดี๋ยว <coughs> อีกไม่นานอาจจะมีอัปเดตใหม่ล่าสุดเพราะ ผมไปดูเขาบอกมาแล้วตอนนี้เขาบอกว่าการอัปเดตใหม่จะมีฟีเจอร์ใหม่เข้ามา ก็คือเสื้อผ้าแบบใหม่ การ แต่งหน้าตา <coughs> ก็จะดูใหม่ขึ้นและพื้นจะดูมี texture <coughs> มีความนูนมากขึ้น คือมันจะดีขึ้นนะฮะ <coughs> และอาจจะมีการเปิดไมค์ผมแค่บอกว่าอาจจะนะ เพราะว่าผมจำไม่ค่อยได้เพราะผมดูมาสักพักแล้วตอนที่ Roblox มันล่มผมก็ไปดู ที่เขาพูดมา แล้วเขาพูดมาประมาณนี้ฮะ <coughs> ก็ผมแค่มาแจ้งข่าว ผมไม่ได้จะมาวิเคราะห์อะไรขนาดนั้น ผมแค่มาแจ้งข่าวแค่นี้ฮะ ก็คลิปอาจจะสั้นไปหน่อยนึงนะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม และติดตามผมมาตลอด ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ <coughs> อย่าลืมคอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe สำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่นะฮะ จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน ผมถือทุกคนที่ Subscribe ผมเป็นครอบครัว ของผมเลยนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่ยังดูอยู่ <coughs> ผมจะพัฒนาฝีมือต่อไปเรื่อยๆ งั้นก็ขอพูดแค่นี้ ขอบคุณครับ